ชาติพันธุ์อะไร และ
ชาติพันธุ์
ชาติพันธุ์และก็และ โ
โบราณ
บราณวัตถุ
โบราณวัตถุ
รวมถึง
รวมถึง
สถานที่สำคัญของเอา
ของ
อะไรของเอา
อำไหมอำเภอไหม
อำเภอ
อำเภอ
สิง
สิงหนคร
หนคร
เป็นหนังสือเล่มเล็กของ
และได้
เด็กโรงเรียนวัดเปรมศรัทธา ซึ่งคุณครู
เรื่อง ถ้า
ลืมไว้เด็กเรียนวัดนางเล่าเลยอ่าน ไม่ค่อยออกที่เด็กป.3 ทำนะเด็กป.1 อ่านเอาอ่านต่อก็ทำเรื่องอะไร ภาพสวยไหม นะ
ว่ายังไม่สวยหรือ3 นิ้ว3 นิ้ว
อะไรไม่สวย3 นิ้ว
3 นิ้วนี่คน3 นิ้ว
อ๋อคนจ้ะ
ว่าคน5 นิ้ว
อ๋อคนมี3 นิ้วแล้วคนมันมี3 นิ้วแต่ว่าคนจริงๆมันมี5 นิ้วใช่ไหม วาดนิ้วไม่ครบเดี๋ยวค่อยบอกเจ้าของเนาะ คุณครูมุก หรือว่า3 นิ้วก็ตามลูกเสือไหมลูกเสือเนตรนารีไหมอ่ะ
ก็ทำนี้ไม่บอกก็ทำวันนี้ มันต้องวัด5 นิ้ว แต่ตัวจะวัด5 นิ้วทำวันนี้
วาดนิ้วไม่ครบวาดนิ้วไม่ครบอ่านต่อก็ทำเรื่องอะไรก็ทำเรื่องอะไร
แต่ข้างหลังวัดนิ้วครบแต่ข้างหน้าวัดนิ้วไม่ครบแปลก
ดูรายละเอียดมากวาดนิ้วไม่ครบ